ที่กองลงน้ำอ่ะ พวกไอ้ หัวช้างหรืออะไรนะ
เก็บเท่าไหร่ เอา
เฮ้ย สัตว์ที่สี่หรือหนึ่งควยกันวะ สัตว์เดี๋ยวก่อนมึงเดี๋ยวก่อน
33มั้ง333มั้ง อ๋อไม่ใช่นี่หว่า 31 31 31ใช่ไหม
ไม่รู้อะไร
สามชุด
31 สโล3
สโล
สาม ไม่น่าเกิน
โอ้ยังเยอะ
สุดท้ายแล้วแรงมาแล้ว
สุดท้ายแรงแล้วนะ เฮ้ย
จะไหวไหมนะครู
ยกเดินยกเดินยกเดิน ใจเย็นใจเย็น ดึงให้เต็มดึงให้เต็ม
โอ้ยังเยอะ
สุดท้ายแล้วแรงมาแล้ว
สุดท้ายแรงแล้วนะ เฮ้ย
จะไหวไหมนะครู
ยกเดินยกเดินยกเดิน ใจเย็นใจเย็น ดึงให้เต็มดึงให้เต็ม Slow slow หายใจหายใจ สี่
เรือเริ่ม ปลายที่เริ่มปีแล้วร่างกลาง
ทำไมนับคู่อ่ะ
ที่เริ่มปี เออตรง
นิดเดียวนิดเดียว ครบแล้ว
ไม่ผิดแล้ว เพราะว่าเรา ไอ้ดับใบขี้เราก็ไหวไงว่าดับใบคู่ เอาไหวอยู่ พอดีอะ โดด หยุดไปฮะ หยุดตี ธรรมดาเหมือนพี่แรกทุกคนไม่ต้อง ซีเรียส ได้หมดก็ยกแค่นั้นเอง
ด่างเหอะ
อายเขาเหรอ กูไม่อายกูไม่อยากอาย กูรอเต็มที่
ผมยกได้แล้วผมหมดอ่ะ
เก่ง
นี่ โดนแถวเป็นไรนะ ไม่รู้อ่ะ
ดำพายใคร ไอ้นิ่ง
เนาะโก้
เออไอ้ปีก่อนเนี่ย ปีก่อนชอบถอดเสื้อพายกันเนาะ ดามเอง เล็บไม่ดามกันเล็บ
ผม
พร้อม อ๊บ
ได้แล้ว 4 5 6 7 8 9 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9
1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 1
เสียบตรงนี้นะ
2 3 4 5 6 7
แบงค์บอกเลย
8 9
พวกพายแม่ง
หมาเกือบชั่วโมงยังไม่ถึงมะตูมเลย
ไม่ถึงหรอก
ปกติเลยแล้วเนี่ย
ปกติม้วน
เดินเดินเดิน
ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดินเดิน
ยังไงต้นไปเลย
ไปนู่นใครกันได้ไงวะ คนต้องเก่งแขนล่างอ่ะ
เบาเลยเบาเลย
แม่งอ่ะ
ใจเลย
ฮะ
สี่ หก
กลายเป็นเก่งแขนล่าง
แปด
ใครว่าสายเนี่ย
สายกบ
สอง สี่ หก แปด สอง หนึ่งเดินยาวยาวยาว
ยืดยืดมา ยืดมาเออ
ยาวเลยยาว
เออ
เออไม่ต้องรีบ อ๋อ
เรือปิด